สวัสดีกันเลยนะฮะกลับอยู่กับรายการ Akira Yamato Channel เช่นเคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กันกับเกม Heart of Iron โฟร์ โดยวันนี้ยังจะยังไม่ต่อของ ดี แอล ซี อันล่าสุดที่มา แต่จะทำสิ่งที่ถือว่าเป็นอ่าเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงอ่ะอ่า Easter egg ของเกมอะไรประมาณนี้ นั่นก็คือมิสเตอร์อดัม <coughs> อดัมฮิล โดย อ่าการทำอย่างนี้ก็คือเราต้องเล่นเป็นเยอรมัน เราต้องเล่นเป็นอเมริกัน โดยที่เราต้องกลับมา re-establish gold standard และหลังจากนั้น ถ้าเราเดาไม่ผิดเราก็จะได้บุคคลปริศนาคนคนนั้นมา ซึ่งการที่เราจะทำเป็นอดัมฮิลได้นั้น เราต้อง ทำให้เยอรมนีบังคับเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ฟาสซิสต์ ดังนั้นจะขอเป็น Lieutenant Kaiser ให้กับเยอรมันไปก่อนละกัน และเราก็จะได้คนคนนั้นมา บุคคลปริศนา บุคคลที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน เอาละไม่พูดทำเพลง เดี๋ยวเราต้องเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละในที่สุดก็จัดมาสักทีอ่า ก่อนที่เราจะ re-establish gold standard ดังนั้นเราต้องเอาคนนี้ใครนะแฟรงกินดีรูสเวลเนาะ เราต้องให้แฟรงกินดีรูสเวลออกจากการเป็นประธานาธิบดีก่อน ฉะนั้นเราต้องหยุด re-establish gold standard ชั่วคราว และเราถึงจะลงไปยังอ่า Honor of the Confederacy นั่นคือปองประมาณนี้ ไม่ได้โกหก จังหวะนี้ก็ คงต้องรอจนกว่าแฟรงกินดีรูสเวลจะออกไป ฉะนั้นก็จะตัดไปก่อนเลยละกัน เอ้ยเอ้ยหยุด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  หลังจากยึดเยอรมันทหารค้นพบว่า ฮิตเลอร์ตายอยู่ในบังเกอร์ หลังจากนั้น โอ้ The end of the Nazi era ฮะ อ่าโอเค election หนึ่งเก้าสามหก อ่าวันแห่งการเลือกตั้งมาถึงแล้วอ่าเราต้องเป็น Republican ใช่ใช่เราต้องเป็น Republican และหลังจากนี้เราก็จะได้ อ่า Apps London London และหลังจากนี้เราก็ถึงจะเริ่ม re-establish gold standard ได้ re-establish gold standard พอไม่มีทองไว้ใช้ในการควบคุมเงินที่มีมันก็ เหมือนค่อนข้างไร้คุณค่า ดังนั้นก็จะนำทองกลับมา ต้องนำไฟแนนซี่กลับมาเหมือนเดิมให้ได้ ประมาณนี้อะนะ เสร็จแล้วก็คงจะไปต่อ ด้วย America First แล้วก็ค่อยลงไปทาง Silver Shirt ต่อ โอเค ได้แล้วต่อไปก็อ่า Ally with the Silver Shirt เพื่อนำพาเพื่อ restore อ่า เขาเรียกอะไรนำประเทศกลับมาเป็นสถานที่ที่ เป็นที่ดีของโลกและ เคลมว่าเป็น Manifest Dynasty Silver Shirt จะช่วยพวกเราให้ประสบความสำเร็จเรื่องนี้ สิ่งที่จะทำให้เราเข้าใกล้สู่การเกิดสงครามกลางเมืองมากขึ้น อะไรไม่เดือด Silver Shirt โอเคประท้วงกลางเมืองหลวงฮะทำกันได้ไงกันน่ะ ปล่อยให้พวกนั้นประท้วงไปเรามีประเทศต้องดูแล ไม่สนล่ะ ต่อไปก็ เชิญการสนับสนุนจากต่างชาติ เพราะเพราะเราคงทำคนเดียวไม่ได้หรอกนะ ด้วยการรายงานใหม่เกี่ยวกับกลุ่ม Loyalty กับ Military กับ State Government พวกเราจึงต้องมองหาความช่วยเหลือ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกถ้ามันจะมีสงครามกลางเมือง รู้สึก state สุดท้ายที่จะเหลือคือ state แถวๆนี้ละมั้ง ทางนี้ก็จำไม่ค่อยได้อะแต่เคยได้ยินอะว่ามันจะอยู่แถวๆ state อะ กลุ่มอดีต Confederate อะฉะนั้นก็ สร้างแนวป้องกันไว้ก่อนเลยละกัน เพื่อความปลอดภัยอะนะ จำได้ว่ามันมีนี้ใช่ไหมอ่า เชิญ donation จากอิตาลี เอ้ยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโรงงานฟรีโรงงานหนึ่งยอดเยี่ยมไม่เลว ต่อไปก็ต้องอ่า work with the Bund ประท้วงสิบล้านไปหาคนมาจากไหนวะแม่งประท้วงสิบล้านเลยอะ ไม่หมายถึงอเมริกาคนมันก็เยอะจริงๆแหละแต่ ไม่คิดว่าจะทำถึงสิบล้านได้ไง ทหารหนีทัพอะไรวะฮะ อะไรนักหนาวะ โอเค work with the Bund ต่อไปก็เอ่อ Free Cop ตำรวจ Free Cop นี่มัน พวกตำรวจนะนี่กึ่งตำรวจปะกึ่งตำรวจถึงทหารอะไรอย่างเงี้ยแหละรู้ว่าเป็นของสหรัฐรู้แค่นั้นแหละ อีกแล้วเหรอวะ อ่าประชาชนกลุ่มกึ่งทหารการก่อตั้งไม่มีอะไรต้องกังวลซะหน่อย <laughs> ไม่มีอะไรต้องกังวลกับกองกำลังกึ่งทหาร อย่าได้กังวลไอ้นี่สิคือเรื่องกังวลกว่าเนี่ย ชิด โอเค Boston Rebellion บอสตันอีกแล้วเหรอทำไมต้องเป็นบอสตันตลอดเลยวะโอเคโอเคใครวะโอ้แน่นอนสิไอ้เหี้ยต้องเป็นรูทเวลอยู่แล้วสี่สัตว์เอ้ย โอ้โหแล้วแม่งแดกทหารก็เกือบหมดเลยไอ้ ลูสเวล เด็กทหารเกือบหมดเลย เสียเวลาชิบเป๋งเลย แม่งแดกอากาศยานกูไปอีกด้วยฮะแม่งแดกครึ่งหนึ่งเลย มึงแดกจนอ้วนแล้วบ้างเนี่ยลูสเวล ฮะ ใช่แม่งแดกอากาศยานครึ่งหนึ่งเลยอะไรวะ เรือ โอ้โหเรือแม่งแดกเรียบแม่งแดกเรียบทุกอย่างกูเลยอะไร Rebellion Squad West Coast เชิญมึงเลยเชิญมึงเลยมึงอยากจะทำอะไรมึงก็เชิญเลย สัตว์ East Coast อีกต่างหากโอ้ย ไหนมีใครกล้า Rebellion อีก มีอีกไหม West Mid West สัตว์เอ้ย South West ฮาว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 คือมึงกูทหารกูอยู่นั่นนะเว้ยน่าจะไม่มีแล้วนะคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะหมดเถอะขอร้องละสัตว์ สัตว์เอ้ยแม่งแดง มึงมีเครื่องบินเดียวกับกูได้ไงฮะมึงทำได้ยังไงกัน ฮะ มึงทำได้ยังไง ที่ไหนอีก ไอ้พวก แม่งแอบเก็บเครื่องบินไปหมดด้วยไอ้พวกเชี่ยนี่นี่แม่งกูจะเล่นแม่งให้ยับเลย เขามีทหารเท่าไหร่เนี่ยถามจริงเหรอนะ สามสิบเจ็ดถึงร้อยสิบเก้าเรามีเท่าไหร่วะ หกสิบแปดมึงเอาร้อยสิบเก้ามาจากไหน มึงเอามาจากไหนร้อยสิบเก้า ดักแรกไม่เธอยินดีนำโอเคเชิญเชิญเชิญจังหวะนี้กูเอาทุกอย่างอะจังหวะนี้กูต้องการทุกอย่างอะ โชคดีหน่อยให้ที่ตรงนี้มันเขาเรียกว่าไงอะ ฝั่งนี้มันมีทหารอะทหารมันอยู่ฝั่งนู้นกันอะเดี๋ยวยันฝั่งนู้นให้ได้ก่อน เป้าหมายคือเดี๋ยวต้องปิดทางใดทางหนึ่งให้ได้สักก่อนเออมึงเรียกมาเหอะไอประเทศนั้นอะกูไม่สนหรอกนะ ทำไมตีไม่เข้าอ๋อโอเคเรา มึงเข้าสัมพันธมิตรฮาวมึงอยู่ในสงครามกลางเมืองมึงไม่ควรจะเข้ากับใครได้สิวะฮะ ได้ไงวะ มึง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  มึงไม่ควรจะเรียกได้สิอเมริกัน มึงเรียกได้ไงวะ ฮะ ฮ่า หมดแล้วหนึ่งหมดศัตรูไปหนึ่งเหลือแค่ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะทั้งสมดามิตรอะนะ เออเฮ้ย เพราะว่าปกติถ้าทำสงครามกลางเมืองมันจะไม่ดึง faction ไงนอกเสียจากแบบเราจะไป influence อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะเรียก faction เข้ามา แต่ครั้งนี้คืออยู่ๆก็เดินเรียกอันนี้เฉยเลย ทีนี้ก็เหลือแค่ ทำให้มันเป็นเหมือน safe game คือแบบยังไงก็เราก็ไม่มีทางแพ้แน่ๆก่อน เดี๋ยวต้องทำให้แบบ มั่นใจว่าเราไม่แพ้แน่ๆก่อน ได้แล้วใช่ไหมได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่จัดการแบบกลุ่มเล็กๆน้อยๆนะ ตามแผนก็คือควรจะยกพื้นที่จากตรงเนี้ย ไปตรงไหนสักจุดหนึ่งให้ได้อะ แต่ก็ต้อง ไปล่อศัตรูให้ อันนี้ด้วย ดีเดย์ย้อนกลับนั่นแหละนะ reverse D-Day อะตอนเนี้ย อ้าวไป ไปเร็วๆ เร็วๆโอกาสมันไม่ใช่จะมีเยอะยกขึ้นบกเนี่ย Where enemy Where is enemy Where are you guys ทหารทหารอังกฤษมึงมึงมีเท่าไหร่เนี่ยฮะ มึงมีห้าสิบห้า unit unit มึงอยู่ไหน Where is your unit ช่างมันเถอะไม่สนหรอกไอ้เหี้ยไป บางครั้งบอทอังกฤษก็เป็นเงี้ย unit อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าบอทอังกฤษเป็นอะไรอ่ะแต่แบบ บอทอังกฤษ unit มักจะไม่อยู่กับบ้านตัวเองอ่ะบางครั้งก็งงนะมันคืออะไรอ่ะ เอาเถอะรีบๆบุกเลยดีกว่าไปเป้าหมายแลงเชสเตอร์ มีแต่จีนนี่หว่าทหารจีนอยู่อังกฤษเยี่ยมไปเลย ฮ่า มันก็แค่นี้เอง เอาล่ะไหนดูหน่อยสิ แคนาดา แคนาดา is my puppet ของกูของกู ตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้ด้วยสัตว์ puppet ซะ เออ United Kingdom เราสามารถ อันนี้ได้หรือเปล่านะ อยู่ไหนวะหาไม่เจอขอเสียเวลากับการจัดตั้งสักเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกลับมา อย่าระเบิดนะ อย่าระเบิดนะ ค้างนี่คือจบเลยนะอย่าค้างนะ ฮู้ รอดไป นึกว่า นึกว่าจะเจ๊งละ แผนที่ตอนนี้มันก็แบบ ค่อนข้างประหลาดอะเพราะว่า อิตาลีมันอยู่ด้านล่าง อิตาลียังมีชีวิตรอดอยู่ เออเออเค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 แล้วก็มี ฝรั่งเศสไม่แตกแยกอะแตกแยกเลยแหละ แล้วก็มีเรา มีเยอรมัน Empire ที่แบบ เราคุมอังกฤษอะตอนเนี้ย แล้วก็แบบแผนที่ไม่โคตรน่าเกลียดเลย แล้วก็มีคนเป็นเดนลาร์ดอันนี้แบบเลว <laughs> โคตรเคิร์ดเลย น่ากลัวสัสๆได้แย่สุดๆเลย แต่ก็ยังติดเรื่อง Republic of Indonesia อยู่ดีเลยเนี่ย เออเดี๋ยวให้อังกฤษ เดี๋ยวปล่อยให้เขาจัดการอีกก็ได้มั้งน่ะขี้เกียจแล้วอะ แต่สงครามกลางเมืองมันก็จบแล้วแหละ โอ้ยสัตว์แม่งเรือเยอะเลยกู จบสักที ห่าเนี่ย โหญี่ปุ่นเหลือแค่นั้นก็ยังจะอันนี้ให้ได้อีกนะ โอเค อันนี้หรือเปล่านะ อ่าวิลเลนตี้ชาเลนจ์แม็กอาเธอร์น่าจะมีอยู่นี่นะ ไหนนะ อ่า ตรงไหน อ่านี่ไง จากความพูดมาใน political unknown จากนักการเมืองปริศนา มิสเตอร์อดัมฮิล หัวหน้าของกลุ่มอ่า Hail the World Renowned Hill อ่า จากอ่าอ่า มันรู้รู้รู้รัฐอะแต่นึกชื่อไม่ออกอะว่ามันอ่านว่ายังไงอะแต่อพยพมาในช่วงสงครามกลางเมืองเยอรมัน ที่ Republic Announce ที่พร้อมจะออกมา ดูแลและ ดูแลประเทศ ด้วย <laughs> อ่า accent สำเนียงเยอรมันแปลกๆ แต่เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าจากการที่เขาทำงานและเรียนในเยอรมนีมาอย่างยาวนาน ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาอะไร อ่า อดัมฮิลดูจะเป็นแคนดิเดตที่ดี
Hello there.
เปี้ยง อดัมฮิล อดัมฮิลบุคคลปริศนา หน้าตาเราไม่คุ้นเนาะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลย <laughs> เออ อ่ะ ก็ จบไปแล้วกับ มิสเตอร์อดัมฮิล ที่มาดูแลอเมริกันนะนะ คือมันไม่ค่อยตรงแผนเท่าไหร่แหละ แต่ เอาเถอะ จริงๆจริงไม่ตรงแผนตรงตั้งแต่ที่อเมริกาเข้าร่วมสัมพันธมิตรแล้วแหละ แต่ ก็ถือว่าตามความสำเร็จที่จริงความสำเร็จที่จริงก็คือการยึดอังกฤษได้แหละนะ แต่ อันนั้นมันเป็นเป้าหมายรองไม่คิดว่าจะได้ทำ ซึ่งก็ขอ จบกับวิดีโอครั้งนี้กับมิสเตอร์อดัมฮิลบุคคลปริศนา ซึ่งตรงตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าใครชอบก็ like sub แค่นั้นแหละ <laughs> วันนี้ก็ขอจบกันไปก่อนละกันนะฮะ กับ วิดีโอกับบุคคลปริศนาอดัมฮิล ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายฮะ